นี่จอดตรงนี้ โอ้ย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  มันเป็นอีหยังนี่ <coughs> ชึบ อ่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ถึงครัวถึงนาลุงพลแล้วนะคะ FC สวัสดีจ้าช่างดำ
ครับสวัสดีครับพี่ เดี๋ยว ก็มีใบมะกรูดดับ
อ่ะ
กลิ่น
เดี๋ยวเฟื่องจะขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะเนาะ
ดับกลิ่นของปลาแดกหรือว่าปลาร้านะครับ
เพราะว่ามาถึงแล้ว
ถ้าเรียกให้สุภาพก็ปลาร้านะครับ
ทำไม ช่างดำทำไมเน้นจังเลย ปลา
ครับถ้าเรียกไม่สุภาพก็ปลาแดกนะครับ
<laughs>
ต้องขอโทษด้วยนะครับ FC ก็เราก็ต้อง
โอ้ยหนาวหนาว
ใส่กระเทียมนี่ก็
ทำอะไรกิน
กระเทียมโอ้ตำเจียวครับ
ตำแจ่วเหรอช่างดำ
ครับ สอนให้ FC ตำเจียวแบบง่ายๆตำเจียวปลาแดกปลาร้าเรานี่ครับ
ตำแจ่วปลาแดกปลาร้าอ่ะ
ครับ
สุดยอดค่ะตำแจ่วปลาแดกปลาร้า <laughs> อ่ะ
ก็ใส่กระเทียม
เดี๋ยวเฟื่องจะอ่านคอมเมนต์ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะเนาะ
เรานะครับ กระเทียมลาวกระเทียมเล็กๆนะครับก็หอมดีนะครับ
คุณลูกข้าวเหนียวแม่สีสวัสดีค่ะคุณยานพล พี่รงอ่ะเดี๋ยวอ่านถึงไหนแล้วเนาะ
เราก็ตำให้
แน่ไม่เอานิกกี้
ละเอียด
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอเคแล้ว โอเคแล้วเราก็ตักเลยนะครับ จะเอาพริกผงหรือว่าพริกแห้งหรือว่าพริกสดก็แล้วแต่ท่านจะ
นี่ขอบคุณค่ะ
ชอบยังไงก็เอาเลยนะครับ
คุณมารินีนะคะ ขอบคุณนะคะคุณสรันพรสวัสดีค่ะคุณเรนมีโนตอุบลหนาวค่ะยังนอนห่มผ้าอ้าว
เดี๋ยวเราก็มา
คุณมามมามนะคะสวัสดีจ้าแม่เฟื่องหนาวอยู่แล้วดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะคุณแม่ลำพายคุณวราพรคุณสายยุทธ
นะครับอันนี้ก็นางเอกเรานะครับ ก็คือ
คุณแม่ลำพายนะคะ
ปลาแดกหรือว่าปลาร้านะครับ
<coughs> หนาวค่ะหนาวที่โคกหนองนาหนาวแล้วนะคะ
ไม่ต้องรังเกียจนะครับ
คุณบำรุงสวัสดีค่ะพี่กระบะมาค่ะมาค่ะพี่กระบะหายแล้วค่ะแอด
ผมก็กินมาตั้งแต่เล็กจนน้อยแล้ว จนโตแล้วนะครับจนหัวจะงอกแล้วนะครับหัวงอกแล้วนะครับ
ดีแล้วค่ะ คุณราตรีสวัสดีค่ะพี่กระบะเจ้าหญิงคำคูณนี่ค่ะคุณมาลีแอดเฟื่องหาถั่วฝักยาวโอเคค่ะมิสประคองสวัสดีค่ะคุณมดสวัสดีค่ะพี่กระบะ
ก็ไม่ต้องไอ้นั่นนะครับ
ฟังคำสั่งได้เร็วบอกเข้าบ้านนางเดินไปนิ่มๆค่ะขอบคุณค่ะคุณมดขอบคุณค่ะ พี่กระบะนะคะคุณราตรีขอบคุณค่ะกระบะนะคะ ไปตลาดกันปะปะตามมาค่ะ คุณมดขอบคุณค่ะ คุณมดขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณมาลินี คุณพาประภาสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณทันพิชาตื่นแล้วค่ะ ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณราตรีขอบคุณค่ะ morning ค่ะ พี่มดขอบคุณค่ะ คุณราตรี คุณทันพิชาเรื่อง ใหญ่แน่เลย จริงบอ แสดงว่าได้โชคใหญ่เนาะคุณวิรุธขอบคุณค่ะ นี่คุณแอดมดดีค่ะ คุณวิรุธ คุณพาสวัสดีค่ะ คุณวิรุธขอบคุณค่ะ คุณราตรีนี่ค่ะ คุณราตรีพี่เฟื่องอยู่บ้านคนเดียวหรอคะค่ะนี่นะคะคุณวิรุธเมื่อคืนลุงจัดแป้งอ่ะจัดไปนะคะเนาะคุณมาลินีขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวิรุธขอบคุณค่ะ คุณวิรุธอากาศสบายๆวันนี้ค่ะ คุณพี่อุไรสวัสดีนะคะ คุณสากลสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่มันแบบที่มันสูงกว่าเนาะ FC อ่ะขอบคุณนะคะ คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ คุณแม่ลำเจียกสวัสดีค่ะ คุณวงศกรสวัสดีนะคะ นี่คุณเกตแก้วสวัสดีค่ะ มิสประคองสวัสดีค่ะ พี่เดือนเพ็ญดันนันให้20,000จ้าทุกคนขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เดือนเพ็ญคุณทันพิชาหนูไม่หนาวละแอบหลังอ้วนคนอ้วน <laughs> นี่นะคะ ขอบคุณค่ะแหมว่าเราอ้วนอีก <laughs> ไม่อ้วนมั่งให้รู้ไปใครอ้วนกับใครเนาะ <laughs> นี่ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ลานปู่สงสัยแม่ทินกวาดละมั้งนั่นเห็นกวาดแล้วนะคะเนาะ
ก็ ใส่ กรอบลงไป เพื่อ
อ่ะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่ะ โอ้นี่นะคะ สวัสดีค่ะแม่เพียรสวัสดีค่ะลุงจิมสวัสดีค่ะ พ่อ